สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันอีกแล้ว วันนี้ ความเป็นมาของผมว่า ทำไมถึงมาบูชาเทพ มามูเตลูในสายแบบนี้ถึงเป็นคนแบบชอบในเทพในเทวดานะครับมา เรื่องมันมีเรื่องมันมีอยู่ว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าสมัยตอนเด็กๆตอนยังแบบเบาะครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่จน ผมเกิดในครอบครัวที่จนแต่ผมไม่เคยน้อยใจนะ ตอนเด็กๆนั้นก็เกิดการป่วยขึ้นป่วยจากตัวจากผมเนี่ยป่วย ป่วยบ่อยจัดป่วยจน เข้าออกโรงพยาบาลเนี่ย เป็นว่าเล่น เข้าออกเข้าออกด้วยว่า เข้าออกเพราะว่าร่างกายอ่อนแอเพราะหนึ่งจากพ่อกับแม่เป็นคนกินเหล้า เป็นคนกินเหล้านะครับเป็นคนกินเหล้า จึงทำให้ในตัวผมเนี่ยมีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อย่างสูงเลย หมอจึงทำการเนี่ย ไล่แอลกอฮอล์จากร่างกายอบประมาณเด็กประมาณกี่เดือนไม่รู้ผมอบมากกว่าคนอื่นเขา ตัวนี่เหลืองตัวเหลืองเป็นขมิ้นเลย ตายก็ไม่ตายเนาะ แต่ได้สวรรค์เข้าข้างก็ให้โตมา ออกจากโรงพยาบาลมาได้พ้นขีดอันตราย เข้าเข้ารับเรียนการศึกษาตอนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง ก็เรียนก็ยังป่วยป่วยเข้าเช้าป่วยอ่ะป่วยเช้าเข้าโรงพยาบาลเย็นป่วยเช้าเข้าโรงพยาบาลเย็น ทำยังไงได้เนาะก็มันผิดสังเกต นะทางญาติกันเนี่ยญาติผมนะญาติผมนะครับเขาเป็นพวกคล้ายๆเหมือนกลางทรงนั่นแหละเขาก็จับผมรับขันขันห้า ขันห้าเสร็จปุ๊บผมก็ดีขึ้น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 จนหายเป็นปกติ หายเป็นปกติ ผม ตั้งแต่โตมา ตั้งแต่หายจากตรงนั้นนะครับ อืม ผมใจผมอะชอบเป็นคนคือในใจเป็นคนชอบที่ชอบเทวรูป ชอบพวกเทวรูปชอบรูปภาพที่องค์พระพิฆเนศพ่อแก่นะชอบมาก ก็หนึ่งเริ่มจากการบูชา ก็ตั้งโต๊ะน้อยๆตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะน้อยบูชาจากรูปภาพก่อนบูชาจากรูปภาพรูปภาพแค่เนี้ย ทำไมก็มีธูปมีธูปมีกระถางธูปหน่อยนึงสมัยก่อนหนูผมจะเป็นคนหนู อ่าสมัยก่อนนะยังไม่มีตังค์ซื้อกระถางธูปซื้อแจกันดีๆเนาะ ก็ตัดขวดตัดไอ้เนี่ย ขวดน้ำเป๊ปซี่อ่ะครึ่งหนึ่งทำเป็นกระถางธูป ขวด เอ็ม ร้อยอ่ะทำเป็นแจกันเนาะก็มีเงินหน่อยก็ไปซื้อซื้อดอกไม้มาใส่จุดไหว้ ก็ขอพรว่างูขอให้ชีวิตลูกดีขึ้น ถามว่าดีไหมก็ดีตามลำดับดีตามลำดับความเป็นจริงนะครับ ก็จนโตโตโตบูชามาเรื่อยบูชามาเรื่อยบูชามาเรื่อย จนมาถึง ในระดับภาวะความเป็นผู้ใหญ่รู้แล้วว่าเฮ้ยเอาละ ความชอบส่วนตัวแล้วนะก็อ่ะอยากได้เทวรูป ก็ซื้อมา องค์แรกที่ซื้อมาเลยนะครับองค์แรกที่ซื้อมาเลยคือองค์พระศิวะ จริงๆคือองค์พระศิวะองค์แรกเลยคือคือตอนนั้นคือศรัทธาในองค์พ่อมาก องค์พ่อศิวะมากเลยทำยังไงก็อุ๊ยอยากได้ได้เอาได้คือได้ได้ต้องได้ ได้คือได้เอาได้ก็ไปไปอุ้มมา องค์หนึ่งองค์องค์ประมาณสักหกนิ้วได้หกอกหกนิ้ว อุ้มมาก็บูชาตอนนั้นก็ทำเป็นตำหนักเลยทำหนักน้อยๆสาสี่ชั้น คุณพ่อเป็นคนทำให้ทำบนบ้านนี่แหละทำให้ ก็ทำไปทำมาศึก ไปบูชาไปบูชามาคนเขาก็รู้จักกันอ่ะ เราก็เริ่มออกงานไหว้ครูแล้ว แต่ตอนนั้นโตแล้วนะไม่ใช่เด็กแล้วเราก็บูชาจนเราอายุโตแล้วนะ ออกเลยออกงานไหว้ครูตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอาอาพาไปมั่งไปกับเพื่อนกับฝูงมั่งก็รู้จัก จนมาอยู่มหนึ่งมสองก็ได้มีเทวรูปกับเขาได้ประมาณสักอีกสององค์อีกองค์หนึ่ง เพิ่มมาคือเป็นพ่อแก่พ่อแก่ปู่ฤาษีนารอด ได้มาองค์หนึ่งตอนนั้นตอนนั้นก็เริ่มเล่นลิเกแล้วหัดเริ่มเล่นลิเกเริ่มเล่นลิเกก็เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ไปเล่นตามที่ต่างๆก็มีเงินเก็บเราก็เฮ้ย ซื้อพวกเทวรูปมา บางส่วน บางส่วนของเราที่เราชอบ จนอยู่มาใน จนอยู่มาในระดับหนึ่ง แล้วเกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายไม่อยากเอาแล้วพอ บูชาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ผมจึงทำการโละทุกอย่างขายทิ้งหมดเลย ขายทิ้งหมดเลย ก็เว้นอยู่ประมาณก็หันมาสวดมนต์สวดมนต์เพิ่ง อ่าเพิ่งมาสวดมนต์บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาเช้าเย็นเช้าเย็นชีวิตก็ดีในแบบนึงนะ ก็ไปเรียนกลับมาก็ทำช่วยพ่อแม่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จแล้วก็สวดมนต์นอน จนอยู่มาวันหนึ่งเฮ้ย ดูหนังอินเดียไปเจอหนังอยู่เรื่องนึงชื่อเรื่องอะไรนี่แหละ หนังเก่าของอินเดียเขาเฮ้ยเออเกิดศรัทธาใน พระแม่เอาละอันนี้จะเข้าสู่สายพระแม่แล้ว เราอธิษฐานว่าเมื่อถึงเวลาขอให้พระแม่มาเองมาจริงๆจ้ะ พระแม่มาเองเลย โดยที่ว่า เราสั่งซื้อเทวรูปจาก พี่ๆคนหนึ่งที่รู้จักใน TikTok เทวรูปองค์นั้นคือพระแม่ปรวตีนะครับ แต่ขนส่งทำหายบอกดีกว่า ทำหาย ก็เพิ่มตังไปประมาณอีกพันกว่าบาทได้องค์เทวรูปพระพระแม่มารีอัมมันมา ประมาณองค์ประมาณ สิบสองนิ้วอืมประมาณสิบสองนิ้ว ก็ตอนวันนี้ก็อยู่ หลังจากนั้นมาปุ๊บก็ศรัทธาในพระแม่มาเรื่อยๆศรัทธาคือศรัทธาแบบไม่งมงายนะศรัทธาแบบมีสติปัญญารู้แล้วเรารู้หลักการบูชาละ เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอาเห็นเทวรูปของพี่พี่พี่ชายคนหนึ่ง พี่ชายคนหนึ่งที่ว่า เขาได้รับเทวรูปมาแต่เขาไม่ดูแลแล้วเขาขอมาดูแลดูแลเสร็จปุ๊บ เอ๊รู้สึกว่า เออยัง ยังขาดไป ขาดไปองค์หนึ่ง เออขาดองค์ประถม องค์ปฐมองค์บรมครูองค์พระศรีคเนศ ก็จึงทำการอธิษฐานต่อองค์ท่านว่าถ้าลูกมีบุญญาธิการหรือยังได้บูชาองค์ท่านอยู่ เขาขอให้ลูกได้สิ่งที่ ก็ได้จริงๆได้มาพร้อมพระแม่อุมา พระแม่ทุลคาขี่เสือองค์ประมาณยี่สิบห้านิ้ว สูงเลยคนนี้ได้มาคู่หนึ่ง จึงปัจจุบันนี้ก็ได้พระแม่อุมงอุมามีคนให้มาเยอะเลย ก็ทุกวันนี้ก็มีอยู่ประมาณอยู่แปดองค์ครับที่บูชาอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมหิ้งนะครับ อันนี้นะครับคือหิ้งบูชาผมไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมดูเยอะจัง องค์แรกเลยคือองค์อย่างที่เคยเล่าว่าบูชาองค์พระศิวะ องค์แรกองค์พ่อหลังๆมาก็ได้องค์พระศิวะจริงๆได้ไปปางนาตราช องค์พระพระพิฆเนศองค์พระแม่ทุลคานะครับ วันนี้เพิ่งได้นำ พวงมาลัยมาถวายนะครับก็มีองค์พระศรีหรินารายณ์นะครับองค์น้อยองค์น้อย องค์พระศรีพระแม่อาพระศรีภัทรกาลีองค์พระแม่มารีอมันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับพระ พระแม่ลักษมีแล้วก็พระอ่า มีนักชีนะครับอันนี้ก็เป็นโซนนี้นะครับก็ประมาณประมาณนี้ ที่บูชาอยู่นะครับบูชาทุกวัน ก็จะมีอีกโซนหนึ่งครับโซนนี้ จะเป็นโซนนี้เลยนี่องค์ได้เหมือนกันได้มาเป็นทองเหลืององค์นี้ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อพัดนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมพระก็นี่เราจะแยกไว้ อันนี้พ่อแก่นี่คือพ่อแก่ที่ที่ได้ที่พูดถึงนะครับปู่ฤาษีนารอด เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สองหิ้งรวมกันนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ บ้านผมเป็นบ้านไม่ใช่บ้านคนมีตังค์หรอกนะแต่ถามว่าผมก็ศรัทธาในแบบที่ผมเป็นได้ นะครับ โอเคครับความเป็นมาผมก็พอสังเขปสังเขปประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าความเป็นมาของแต่ละองค์มาอย่างไร ความเป็นมาถึงมาอยู่แบบนี้ได้ไงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้แจ็คกี้ฟรีสไตล์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ชุ่ม